สวัสดีครับคุณครูครับ วันนี้ก็จะเป็นแบบฝึกหัดหน้าที่เก้านะครับ ก็ทุกอย่างเหมือนเดิมเป็นเรื่องของการฝึกนะครับ ทักษะจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อต้องมีอะไรครับ มีการฝึก การฝึกจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมันต้องมีหลักสูตร มีอะไรแล้วที่สำคัญที่สุดคือการมีปริมาณในการฝึก ปริมาณเนี่ยค่อนข้างจะสำคัญมาก เพราะว่าปริมาณเนี่ยจะทำให้กล้ามเนื้อโต จะทำให้ความเข้าใจเกิด จะทำให้ความรู้เกิด จะทำให้ความจำเกิด หลายๆอย่างจะต้องปริมาณ เหมือนกับถ้าอยากอ้วนก็ต้องกินเยอะใช่ไหมฮะ อยากสมองดีก็ต้องคิดเยอะๆ ฝึกเยอะๆนะครับ ออกกำลังกายเยอะๆ อ่ะ เรามาดูหน้าที่เก้ากันนะครับ ก็ตัวเลขก็เริ่มมีมากขึ้นละ มีเลขเจ็ด เลขหก แล้วค่อยๆเข้ามาแบบเป็นขั้นเป็นตอน แต่ว่าโจทย์ข้างบนเนี่ย คุณครูฮะ ผมคงจะไม่ ไม่ ไม่รีวิวให้ดูละ ก็คือเดี๋ยวคุณครูก็สนุกกับเด็กๆได้จากชีตนะครับ กับข้างล่างนะครับ ตอนนี้ก็คือจะเน้นเรื่องการใช้ลูกคิดนะครับ คือให้น้องใช้ลูกคิดให้เป็น อ้าวมาเลย มาร่วมกิจกรรมกันนะครับ มาจับดินสอ จับลูกคิด นั่งตัวตรง เซตศูนย์ หนึ่ง สอง แล้วก็ทำไง สาม น้องคนที่ถนัดซ้ายก็จับซ้ายเลยนะ ไม่เป็นไรนะครับ จับดินสอ จับลูกคิด นั่งตัวตรง เซตศูนย์ หนึ่ง สอง ทำไมครับ สาม ได้หมด ไม่มีปัญหานะครับ หัวใจหลักสำคัญคือใช้ไอ้สิ่งเนี้ยให้เป็นสิ่งที่เราเรียกว่าลูกคิดเนี่ยหรือว่าสโลบันเนี่ยนะครับ โอเคครับ หรือว่าอาบาคัสที่เป็นลูกคิด อาบาคัสก็เป็นลูกคิดจีนใช่ไหมสโลบันก็ลูกคิดญี่ปุ่นนะครับ ก็ไม่เป็นไรถือเป็นลูกคิดเหมือนกัน ใครถนัดอาบาคัสก็อาบาคัสนะครับเอามาดูข้อที่หนึ่งนะครับ โจทย์บอกว่าอะไร โจทย์บอกว่าบวกหกบวกหนึ่งบวกหนึ่ง เราอ่านโจทย์ทีเดียวแล้วเราก็ทำไมบวกหก หกมีอะไรครับ มีห้ากับหนึ่งเนี่ยรวบมาเลยห้ากับอะไรครับหนึ่งแล้วบวกอีกเท่าไหร่หนึ่งแล้วบวกอีกเท่าไหร่หนึ่งได้คำตอบเท่าไหร่ครับแปดเอาเซตนี่ครูทำมือขวานะ เพราะว่าเพราะว่าจะได้เห็นจากกล้องแล้วคนที่ทำมือเอ้ยขอโทษครูทำมือซ้ายเพราะว่าคนที่ถนัดซ้ายจะได้รู้ว่ามันทำได้ด้วยนะครับ แล้วก็เซตคนถนัดซ้ายก็เขียนดินสอซ้ายแต่ครูครูถนัดขวานะครูคงเขียนไม่สวยอะนะครับ แต่คำตอบเป็นเท่าไหร่ฮะเป็นแปดมาครั้งที่สองเอาใหม่บวกหกบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหกบวกหนึ่งบวกหนึ่งได้คำตอบเท่าไหร่ครับแปดเซตเขียนคำตอบ ต่อไปบวกหกบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหกทำยังไง บวกหนึ่งทำยังไง บวกอีกหนึ่งทำยังไงทำอย่างนี้ไงได้คำตอบเท่าไหร่แปดเซตครูครูดีดจากมือขวานะไอ้ขอโทษครูดีดมือซ้ายนะแต่ว่าเวลาน้องๆทำก็ทำตามความถนัดนะครับแล้วครูเขียนดินสอมือขวาแต่จริงๆครูถนัดขวาแต่นี่ครูแค่อยากจะรีวิวให้ดูว่าเนี่ยจะลองทำมือมือขวาให้ดูเพื่อน้องๆที่เป็นเอ้ยขอโทษจะทำมือซ้ายเพื่อที่น้องๆที่ถนัดซ้ายจะได้ไม่ต้องซีเรียสนะครับมันทำได้ไม่ต้องเครียดเหมือนกันต่อมาดูข้อที่สองนะครับโจทย์บอกว่าบวกหกบวกหนึ่งบวกสองทำยังไงบวกหก หกมีห้ากับหนึ่ง บวกอีกหนึ่งเอานิ้วโป้งปัดขึ้นมาบวกอีกสองเอานิ้วโป้งปัดขึ้นมาคำตอบเป็นเก้าเซต ได้คำตอบ เก้า ต่อไปบวกหกบวกหนึ่งบวกสอง บวกหก รวบ บวกอีกหนึ่งนิ้วโป้งปัดขึ้นมาบวกอีกสองนิ้วโป้งปัดขึ้นมาคำตอบเป็นเก้าเซต ต่อไปบวกหกบวกหนึ่งบวกสองบวกหก บวกอีกหนึ่ง แล้วก็บวกอีกสองคำตอบเป็นเก้าเซต อ่าทีนี้ก็มีกรณีน้องบางคนก็ถนัดขวาแต่เขียน เขียนดินสอซ้าย บางคนถนัดซ้ายเขียนดินสอขวาบางคนถนัดซ้ายเขียนซ้ายก็เป็นความหลากหลายนะซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นจุดสำคัญอะไรมากนะครับของการพัฒนาสมอง แต่มันอาจจะเป็นจุดสำคัญในด้านอื่นนะครับในด้านของการแข่งขัน หรือเรื่องต่างๆนานาเกี่ยวกับจินตคณิตหรือเกี่ยวกับ brain balancing เนี่ยมันจะมีจุดที่ได้เปรียบนิดๆหน่อยๆแต่ว่าก็ไม่ถือเป็นปัญหาหลักนะครับ เพราะจุดมุ่งหมายจริงเราไม่ต้องการให้แบบมาแข่งขันกันแบบว่า เป็นเลิศในลักษณะในลักษณะที่ว่าจะต้องเด่น เก่งสุดแต่เราต้องการจุดจริงๆคือต้องการให้น้องๆมีทัศนทัศนคติที่ดีกับคณิตศาสตร์มีความสุขนะครับ การเรียนคณิตศาสตร์ก็เป็นเพียง โปรแกรมโปรแกรมหนึ่งเป็นจุดๆหนึ่งที่ทุกคนต้องเรียนนะครับแต่ว่ามันไม่สามารถที่บอกว่ามันจะเก่งแล้วจะทำให้เรา กลายเป็นคนที่สมบูรณ์ได้นะเพราะมันจะมีปัจจัยเยอะหนึ่งภาษาไทยก็ต้องเรียน ศิลปะที่ต้องเรียนหนักเลยอาหารก็ต้องทำไมครับสนใจพละจำเป็นไหมจำเป็น นะครับ ทั้งหมดนี้เราก็ร่วมกันส่งเสริมนะครับครูถนัดด้านนี้ครูก็สอนด้านนี้ครูพละถนัดด้านพละก็สอนพละ ครู อังกฤษก็สอนอังกฤษนะครับก็ก็ช่วยๆกันทั้งหมดนี้ก็เพื่อการเรียนรู้ของเด็กนะฮะ เอามาต่อ ต่อไปข้อที่สามบวกหกบวกสองบวกหนึ่งเอาละมาคราวนี้บวกหก หกมีห้ากับหนึ่ง บวกอีกสองนี่ใช้นิ้วโป้งปัดขึ้นไปแล้วบวกอีกหนึ่งเอานิ้วโป้งปัดขึ้นไปคำตอบเป็นเก้า เซต เก้าน้องๆสังเกตวิธีการเซตนะครูก็เซตสั้นๆนะ เราก็จะได้เอามันไปเป็นตัวอย่างนะครับ เอาใหม่มาอีกทีหนึ่งเตรียมตัว บวกหกบวกสองแล้วก็บวกหนึ่งบวกหก บวกสองนี่สองเม็ดนิ้วโป้งบวกอีกหนึ่งนิ้วโป้งปัดขึ้นไปคำตอบเป็นเก้าเซต ครั้งที่สามบวกหกบวกสองบวกหนึ่งบวกหก บวกสองนิ้วโป้งบวกอีกหนึ่งนิ้วโป้งคำตอบเป็นเก้าเซต ใส่คำตอบ ต่อไปข้อที่สี่ บวกหกบวกสามลบหนึ่ง บวกหกรวบ บวกสามนิ้วโป้งปัดขึ้นไป ลบหนึ่งเอานิ้วชี้ปัดลงมาหนึ่งลูกเหลือคำตอบแปดเซต ต่อไปครั้งที่สองบวกหกลบสามอ่าขอโทษบวกหกบวกสามลบหนึ่งบวกหกนี่หกมีห้ากับหนึ่งรวบสามปัดขึ้นไปนิ้วโป้งลบหนึ่งเอานิ้วชี้ปัดลงมาหนึ่งลูกเหลือคำตอบเท่าไหร่ครับแปดเซตแปดต่อไปบวกหกบวกสามลบหนึ่งบวกหกบวกอีกสามนี่สามลบหนึ่งเอานิ้วชี้ปัดลงมาหนึ่งคำตอบเป็นแปดเซตแปดต่อไปข้อที่ห้าบวกหกลบหนึ่งบวกสามบวกหกลบหนึ่งบวกสามคำตอบเป็นแปดเซตบวกหกลบหนึ่งบวกสามบวกหกลบหนึ่งบวกสามคำตอบเป็นแปดเซตบวกหกลบหนึ่งบวกสามบวกหกมีห้ากับหนึ่งลบหนึ่งเอานิ้วชี้ปัดลงมาบวกอีกสามคำตอบเป็นแปดเซตต่อไปข้อที่หกบวกเจ็ดบวกสองลบห้า เจ็ดมีห้ากับสองบวกอีกสองเนี่ยสองเม็ดลบห้าอยู่ข้างบนเอาชี้ปัดขึ้นไปคำตอบเป็นสี่เซตบวกเจ็ดบวกสองลบห้าบวกเจ็ดบวกอีกสองลบห้าคำตอบเป็นสี่เซตต่อไปบวกเจ็ดบวกสองลบห้าบวกเจ็ดบวกอีกสองลบห้านิ้วชี้ปัดขึ้นไปตอบสี่เซตเซตนะทำให้เป็นศูนย์บวกเจ็ดบวกหนึ่งลบห้ามาบวกเจ็ดบวกหนึ่งทำยังไงครับนิ้วโป้งปัดขึ้นไปลบห้าล่ะเอานิ้วชี้ปัดขึ้นไปเหลือคำตอบเท่าไหร่ครับสามเซตก็คือตอบสามนั่นแหละนะต่อไปบวกเจ็ดบวกหนึ่งแล้วก็ลบห้าบวกเจ็ดบวกอีกหนึ่งแล้วก็ลบห้า ห้าข้างบนเอานิ้วชี้ปัดขึ้นไปเหลือคำตอบสามต่อไปบวกเจ็ดบวกหนึ่งลบห้าบวกเจ็ดบวกอีกหนึ่งนิ้วโป้งลบห้านิ้วชี้ปัดขึ้นไปข้างบนตอบสามต่อไปข้อที่แปดบวกเจ็ดบวกสองลบห้าบวกเจ็ดรวบห้ากับสองบวกอีกสองนิ้วโป้งปัดขึ้นไปลบห้าเอานิ้วชี้ปัดห้าออกไปตอบสี่เซตบวกเจ็ดบวกสองลบห้าบวกเจ็ดบวกอีกสองลบห้าเหลือคำตอบสี่เซตต่อไปครั้งที่สามบวกเจ็ดบวกสองลบห้าบวกเจ็ดบวกอีกสองลบห้าตอบสี่เซต ต่อไปข้อที่เก้าบวกสองบวกเจ็ดลบสามบวกสอง บวกเจ็ด ลบสาม หนึ่ง สอง สามเหลือคำตอบหกเซต ต่อไปบวกสอง บวกเจ็ดลบสาม บวกสอง บวกเจ็ด ลบสามเหลือคำตอบหกเซต บวกสองบวกเจ็ด เจ็ดมีห้ากับสองนี่รวบมาเลยเป็นเก้าลบเท่าไหร่สามเอานิ้วชี้ปัดลงมาตอบหก เซต ข้อสุดท้ายบวกเจ็ดบวกหนึ่งลบห้าเอามาบวกเจ็ด บวกอีกหนึ่งอยู่ตรงนี้ลบห้าเอาห้าออกไปเหลือคำตอบเท่าไหร่ครับสาม เซต บวกเจ็ดบวกหนึ่งลบห้าบวกเจ็ด บวกหนึ่งลบห้าเหลือคำตอบสามเซต อ่า ต่อไปบวกเจ็ด บวกหนึ่ง ลบห้าบวกเจ็ด บวกหนึ่งลบห้าตอบสามเซตอ้าวแล้วเดี๋ยวเราก็ เฉลยคำตอบเนี่ยมันตรงกันหมดเลยนะฮะก็น่าจะถูกหมดข้างล่างก็เหมือนเดิมนะคุณครูครับเหมือนเดิมเลยเราเอาสิ่งนี้มาทำไมครับ มาบอกโจทย์แต่ถ้าคุณครูมีความสามารถก็บอกได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้หนังสือนี่ดูก็ได้ใช้ชีตดูก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเรามีความสามารถแล้วหรือมีครูหลายท่านเขาซ่อนนิ้วมือไว้ข้างหลังแล้วเขาก็บอกโจทย์ไป เอานิ้วมือออกนิ้วมือมาจากข้างหลังเนี่ยฮะเขาซ่อนนิ้วมือไว้หลังข้างเนี่ย บวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งแล้วนิ้วเราอยู่ข้างหลังแล้วก็ให้เด็กๆทำคำตอบเพื่อที่จะไม่ให้เลขเกิดการทดยืมนะครับอย่างเช่นว่าสี่เนี่ย พอจะบวกอีกสามเนี่ยจะบวกยังไงใช่ไหมเหมือนในลูกคิดเนี่ยใช่ไหม มีอยู่สี่เนี่ยจะบวกอีกหนึ่งบวกยังไงบวกไม่ได้ใช่ไหมฮะมันเป็นความซับซ้อนที่จะเกิดขึ้นในบทต่อไป เราก็กลัวว่าถ้าเกิดเอาสิ่งนี้ไปให้เด็กเดี๋ยวเด็กเกิดทำไม่ได้แล้วครูก็ทำไม่ได้และอธิบายให้เด็กฟังไม่ได้เด็กมึนเด็กงงแล้วครูให้คำตอบไม่ได้ ก็จะเกิดอาการรวนไปหมดแล้วเราก็ต้องเป็นขั้นเป็นตอนตอนนี้เราเรียนเลขโดยตรง ไม่มีการทดไม่มีการยืมเราก็ต้องสอนเลขโดยตรงไม่มีการทดไม่มีการยืมนะฮะ โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเรียนหน้าที่สิบกันครูก็จะทำให้ดูว่าหน้าที่สิบทำยังไง นะ ครับผมสวัสดีครับ